การเกิดใหม่ของบุรุษสู้ชีวิต ตอนที่ แปด งานของหนิงเฉิง เมื่อได้ยินคำเตือนของจี้ลั่วเฟยหนิงเฉิงก็ขมวดคิ้วและถามกลับไปว่า และถ้าคนอื่นพยายามจะหาเรื่องข้า ข้าไม่มีสิทธิ์ตอบโต้เลยหรือไง ไม่ เจ้าไม่สามารถทำได้ จี้ลั่วเฟยพูดอย่างจริงจัง และหลังจากที่เธอพูดจบ เธอก็ไม่รอให้หนิงเฉิงพูดอีก เธอเดินเข้าไปในประตูของสำนักแล้ว หนิงเฉิงเดินตามจี้ลั่วเฟยทันที เมื่อเข้ามาด้านในสำนักแล้ว จู่ๆหนิงเฉิงก็ได้ยินเสียงลอยเข้ามาในหูของเขา สำนักชางฉิงจะเลือกลูกศิษย์ทั้งหมดสิบคน เพื่อเข้าร่วมในการคัดเลือกของสำนักดาวตกห้าดาว จี้ลั่วเฟยดูเหมือนจะไม่ได้ยินเสียงนี้ แต่หนิงเฉิงเกือบจะสะดุดล้ม เสียงนี้เขาไม่ได้ฟังผิดอย่างแน่นอน มันคล้ายกับเสียงที่ออกมาจากเครื่องกระจายเสียง นี่มันอะไรกันนะหนิงเฉิงยืนอยู่ในจุดเดิมและพึมพำกับตัวเอง มันคล้ายกับว่าเขาได้กลับไปยังสถานที่ที่เขาเคยอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ถ้านี่ไม่ใช่โลกมนุษย์ และเสียงนี้มันเกิดจากอะไรล่ะ นี่คือสถานที่มหัศจรรย์ที่ใครๆก็สามารถบ่มเพาะได้ มันเป็นสถานที่ที่มีเวทมนต์ทุกประเภท แต่ถ้าหนิงเฉิงมีทางเลือก เขาก็ยังเลือกที่จะกลับไปยังโลก อย่างน้อยๆที่นั่นก็ยังมีน้องสาวของเขา ซึ่งเป็นครอบครัวเพียงหนึ่งเดียวที่เขาเหลืออยู่ เจ้าจะตกใจอะไร นั่นมันก็แค่เสียงประกาศ จี้ลั่วเฟยเห็นหนิงเฉิงยืนอยู่กับที่และพึมพำกับตัวเอง เธอก็พูดขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ ทางสำนักช้างฉิงนั้นต้องการที่จะเป็นสำนักระดับสามดาว นอกเหนือจากเสริมความแข็งแกร่งภายนอกแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกของสำนักก็ยังได้รับการอัปเกรดและปรับปรุงอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เอง เวทีประลองด้านนอกสำนักจึงถูกสร้างขึ้นเช่นกัน ทางสำนักยังต้องจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อติดตั้งระบบกระจายเสียงนี้ และพวกเขายังจ้างปรมาจารย์ค่ายกลระดับสูงมาช่วยสร้าง ไม่เพียงเท่านั้น ทางสำนักยังได้จ่ายเงินซื้อกระดานหยกกระจายเสียงด้วย กระดานหยกกระจายเสียงเหล่านี้สามารถเผยแพร่ข่าวสำคัญภายในขอบเขตของทวีปปิงได้อย่างง่ายดาย การได้ยินเสียงประกาศเมื่อครู่ก็มาจากกระดานหยกกระจายเสียง โฮโฮโฮ นี่เจ้าเป็นเด็กซอกราวหรือยังไง เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสียงประกาศนี่คืออะไร <laughs> เด็กชายผมยาวที่เดินผ่านหนิงเฉิงและจี้ลั่วเฟยจากด้านข้างก็กล่าวขึ้นมา เสียงของเขาเต็มไปด้วยความดูถูกและเยาะเย้ย หนิงเฉิงก็เกิดความเข้าใจว่าเสียงที่เขาได้ยินนั้นไม่ได้เหมือนเสียงประกาศจากโลกที่เขาอยู่ แต่มันเป็นเสียงที่มาจากวิธีอื่น เมื่อได้เห็นชายผมยาวพูดจาเยาะเย้ยเขา เขาก็พยายามจะโต้กลับ แต่จี้ลั่วเฟยก็ดึงมือเขาเอาไว้และพูดว่า ช่างเขาเถอะ รีบไปกันได้แล้ว อืม เจ้านั่นเอง ศิษย์น้องจี้ ผู้หญิงที่มีหน้าตาน่าเกลียดอย่างเจ้าก็มีคนเดียวในสำนักนั่นแหละ เด็กชายผมยาวจำจี้ลั่วเฟยได้ และเขาก็ยังคงเยาะเย้ยเธอต่อ ใบหน้าของจี้ลั่วเฟยนั้นสงบ เธอไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกอะไรออกมาราวกับว่าคนที่ถูกเยาะเย้ยนั้นไม่ใช่เธอ หนิงเฉิงก็ทำได้แต่กัดฟัน และเก็บความโกรธเอาไว้ให้ลึกสุดหัวใจ เขาถูกจี้ลั่วเฟยดึงออกมาจากที่นั่น เขารู้ว่าที่นี่คือโลกของจอมยุทธ หากเขาหาเรื่องคนอื่นโดยไม่คิด เขาคงจะถูกฆ่าตายได้ง่ายๆ อะไรกัน เจ้านั่นต้องไปหลบหลังผู้หญิงที่น่าเกลียดคนนั้นด้วยเหรอ น่าสงสารชะมัด <laughs> สมแล้วที่เจ้าไม่สามารถเอาชนะกูเฟยได้ ขณะที่จี้ลั่วเฟยและหนิงเฉิงจากไปแล้ว เด็กชายที่อยู่ด้านหลังก็ยังพูดจาเยาะเย้ยไม่หยุด เป้าหมายของเขาชัดเจนมาก นั่นก็คือการยั่วยุจี้ลั่วเฟย หนิงเฉิงสัมผัสได้ว่าจี้ลั่วเฟยกำลังระงับความโกรธของเธอเอาไว้ ในขณะนี้หนิงเฉิงแทบจะทนไม่ไหวแล้ว เขาอยากจะหันกลับไปคว้าผู้ชายคนนั้นและทุบตีเขาอย่างรุนแรง ชื่อของเจ้านั่นคือจูเฉินจุน และเขาก็อยู่ในขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่สามแล้ว แต่ถึงกระนั้นระดับพลังยุทธของเขาก็ยังเหนือกว่าข้า จี้ลั่วเฟยอธิบายเบาๆ ขณะที่หน้าของเธอซีดเล็กน้อย หนิงเฉิงไม่ได้พูดอะไรออกมา เขารู้ว่าความแข็งแกร่งของเขาด้อยกว่า จี้ลั่วเฟยเตือนเขาว่าคำพูดของชายคนนั้นมันไร้สาระ หากหนิงเฉิงแข็งแกร่งกว่าชายคนนั้น จูเฉินจุนก็คงไม่กล้ายั่วยุเขาแน่ หลังจากได้ฟังคำพูดของจูเฉินจุนแล้ว หนิงเฉิงก็กำลังคิดว่ากูเฟยที่ชายคนนี้พูดถึงคือใคร ดูเหมือนว่าจี้ลั่วเฟยจะเคยต่อสู้กับคนที่ชื่อกูเฟยมาก่อน เขาไม่รู้ว่าอาการบาดเจ็บของจี้ลั่วเฟยก่อนหน้านี้เป็นเพราะเรื่องนี้หรือไม่ พื้นที่ของสำนักชางฉิงนั้นมีขนาดค่อนข้างใหญ่ หนิงเฉิงก็รู้ดีว่าจุดประสงค์ของจี้ลั่วเฟยที่นำเขามาที่สำนักนั้น ก็เพื่อช่วยชีวิตที่อ่อนแอของเขา ดังนั้นเขาจะคิดว่าจี้ลั่วเฟยจะหาสถานที่เงียบสงบให้เขาพักพิงอย่างแน่นอน เขาไม่คาดคิดว่าจี้ลั่วเฟยจะพาเขามายังสถานที่แห่งหนึ่งที่ดูคล้ายกับหอคอยโบราณ หอคอยนี้ดูสง่างามและยิ่งใหญ่มาก ยิ่งกว่านั้นหอคอยก็ดูเหมือนจะมีคนจำนวนมากอยู่ข้างใน ถึงแม้ว่าอาคารนี้จะมีรูปทรงคล้ายหอคอย แต่ด้านบนของอาคารนั้นก็แบนออก คล้ายๆกับดาดฟ้า ตรงกลางของหอคอยนั้นมีตัวอักษรขนาดใหญ่ถูกสลักเอาไว้ว่า หอคอยบ่มเพาะชางฉิง ตามข้ามาและไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น จี้ลั่วเฟยเตือนหนิงเฉิงก่อนจะเดินเข้าไปข้างใน แม้ว่าภายนอกหอคอยนั้นจะดูใหญ่โตมาก แต่เมื่อหนิงเฉิงเดินตามจี้ลั่วเฟยเดินเข้าไปข้างในแล้ว เขาก็ไม่คิดเลยว่าข้างในจะใหญ่กว่าด้านนอกหลายเท่านัก จี้ลั่วเฟยพาหนิงเฉิงไปที่ชั้นสามโดยตรง และเดินไปที่ห้องห้องหนึ่งที่มีประตูสีดำ ผู้อาวุโสมู่อาศัยอยู่ที่นี่ นี่คือห้องบ่มเพาะของสำนักที่ลูกศิษย์ใช้บ่มเพาะกัน และผู้เฒ่ามู่คือผู้จัดการหอคอยแห่งนี้ เมื่อเจ้าเห็นผู้เฒ่ามู่แล้ว เจ้าต้องสงวนท่าทีให้ดี อย่าแสดงกิริยามารยาทที่ไม่งามออกไป ในขณะที่จี้ลั่วเฟยเตือนหนิงเฉิง ประตูสีดำก็ถูกเปิดออก ชายชราศีรษะล้าน ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่น และแม้แต่ดวงตาก็ไม่สามารถเปิดได้เต็มที่ กำลังยืนอยู่ที่ทางเข้าประตู ในเมื่อเจ้ามาแล้ว ก็เข้ามาเถอะ เสียงของเขาคมชัดและสะท้อนอย่างชัดเจน หากหนิงเฉิงได้ยินแต่เพียงเสียงนี้ เขาคงไม่คิดว่ามันเป็นเสียงของชายชราอย่างแน่นอน มันต้องเป็นเสียงของชายหนุ่มในวัยยี่สิบหรือสามสิบปีเท่านั้น คารวะผู้อาวุโสมู่ เขาคนนี้คือหนิงเฉิง จี้ลั่วเฟยเดินเข้ามาในห้องก่อนจะแสดงความเคารพต่อชายชรา หนิงเฉิงที่ยังคงเดินตามจี้ลั่วเฟยก็พูดขึ้นมาว่า ข้าน้อยหนิงเฉิง ขอคารวะผู้อาวุโสมู่ ขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นที่หนึ่ง แค่นี้ยังไม่เพียงพอ รากฐานจิตวิญญาณของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ผู้อาวุโสมู่ถามหลังจากประเมินหนิงเฉิงด้วยสายตาที่น่าเบื่อ จี้ลั่วเฟยก็รีบพูดว่า ถึงแม้ว่าหนิงเฉิงจะไม่มีรากฐานจิตวิญญาณหลัก แต่เขาก็มีรากฐานจิตวิญญาณแบบผสมผสานสามอย่าง สีอะไร ผู้เฒ่ามู่ถามอีกครั้ง จี้ลั่วเฟยก็ตอบด้วยเสียงอึกอักว่าสสีเหลืองคุณ หนิงเฉิงไม่รู้ว่ารากฐานจิตวิญญาณนั้นคืออะไร เขารู้แค่ว่ารากฐานจิตวิญญาณเป็นตัวแทนของคุณสมบัติของคนคนหนึ่ง ถ้าคุณสมบัติของเขาไม่ดี แม้แต่รากฐานจิตวิญญาณของเขาก็คงจะไม่น่าช่วยเขาเติบโตได้ เช่นเดียวกับที่ผู้อาวุโสมู่ถามจี้ลั่วเฟยเกี่ยวกับรากฐานจิตวิญญาณของหนิงเฉิง คราวนี้หลังจากที่จี้ลั่วเฟยตอบ ผู้อาวุโสมู่ก็รู้สึกไม่พอใจ เขาพูดขึ้นมาว่า ช่างเถอะ เขามาที่นี่เพื่อทำความสะอาดห้องบ่มเพาะเท่านั้น รากฐานจิตวิญญาณของเขาไม่ได้มีความสำคัญอะไร ถ้าหมดเรื่องแล้วเจ้าก็ไปได้ เพคะ เช่นนั้นข้าน้อยขอตัวก่อน หลังจากได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสมู่ จี้ลั่วเฟยก็รีบกล่าว เธอโค้งคำนับและถอยออกไป โดยไม่ได้พูดอะไรกับหนิงเฉิงแม้แต่คำเดียว หนิงเฉิงก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ก่อนหน้านี้จี้ลั่วเฟยบอกว่าผู้อาวุโสมู่ปฏิบัติต่อเธออย่างดี เหตุผลเดียวที่เขาสามารถทำงานที่นี่ได้ก็ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสมู่ต้องการช่วยจี้ลั่วเฟย แต่ทว่าตอนนี้จี้ลั่วเฟยดูเหมือนจะไม่ได้รับความรักจากผู้อาวุโสมู่คนนี้เลย และถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมผู้อาวุโสมู่ถึงคิดจะช่วยเขาล่ะ หลังจากที่จี้ลั่วเฟยจากไปแล้ว ผู้อาวุโสมู่คนนี้ก็ดูเหมือนดวงอาทิตย์ที่เพิ่งดับลง เขาพูดกับหนิงเฉิงด้วยเสียงเย็นชาว่า ตอนนี้ไม่มีใครทำความสะอาดห้องบ่มเพาะชั้นที่เจ็ดในหอคอยแล้ว ไปทำความสะอาดซะ และจากนี้ไปเจ้าต้องรับผิดชอบชั้นเจ็ด หนิงเฉิงสับสนอย่างมาก รับผิดชอบชั้นเจ็ดงั้นเหรอ ชายชราคนนี้พูดเพียงประโยคเดียวว่าให้เขารับผิดชอบชั้นเจ็ดและไม่พูดอะไรออกมาอีกเลย ใครจะรู้ว่าเขาต้องการอะไร นอกจากนี้เขาจะอาศัยอยู่ที่ไหนล่ะ นี่สำหรับเจ้า ไปที่ชั้นเจ็ดซะ ข้ากำลังยุ่งอยู่ ถ้าไม่มีอะไรสำคัญก็ออกไปซะ อย่ารบกวนข้า ผู้อาวุโสมู่กล่าว ขณะที่โยนแผ่นไม้มาให้หนิงเฉิง เมื่อหนิงเฉิงรับแผ่นไม้มาแล้ว เขาก็รู้สึกว่ามีแรงมหาศาลกดดันเขาอยู่ เขาอดไม่ได้ที่จะถูกผลักออกมาจากห้อง ชั่วครู่ต่อมา ประตูสีดำก็ปิดลง ผู้อาวุโสมู่คนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
ผู้อาวุโสมู่คนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
อาจจะไม่ใช่คนดีด้วยแฮะ
อาจจะไม่ใช่คนดีด้วยแฮะ
หนิงเฉิงแอบพูดอยู่ในใจ เขาไม่กล้าที่จะพูดคุยอะไรกับผู้อาวุโสมู่คนนี้ หนิงเฉิงมองไปที่แผ่นไม้ที่อยู่ในมือ มันมีคำแนะนำง่ายๆที่เขียนอยู่บนแผ่นไม้ ทุกวันในตอนเช้า เมื่อลูกศิษย์ของสำนักยังไม่ได้มาบ่มเพาะ ก็จะต้องดูแลความสะอาดห้องบ่มเพาะบนชั้นเจ็ด หากมีเหตุผิดปกติให้รายงานทันที แผ่นไม้นี้เป็นกุญแจหลักสำหรับห้องบ่มเพาะ ตราบใดที่ไม่มีใครอยู่ในห้องบ่มเพาะ เขาก็สามารถเปิดได้ด้วยแผ่นไม้นี้ หากเขาฝ่าฝืนกฎระเบียบ เขาจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง